ฉันไปไม่ได้จริงๆเพราะหนังสือใหม่ของอาจารย์สัวเหิงน่ะงานเยอะมากจริงๆ
ขอโทษอะไรกัน คุณเป็นแฟนของผม เป็นคู่ควงให้คนอื่นทำไม
เฮ้ยฉันต้องแก้หน่อยนะ ที่ฉันชวนไม่ใช่แฟนของนายฉันชวนบออของฉันต่างหาก
เอ่ออาจารย์เจียงคะเอาแบบนี้ก็แล้วกันให้โจ้ชวนไปกับคุณไม่ได้บอกว่าต้องคู่ควงเป็นผู้หญิงสักหน่อย
คุณบ้าหรือเปล่า
ผมไม่เอาด้วยหรอก ชิ
เออโธ่เอ้ยอาจารย์เจ้าชวนคุณอย่าเล่นตัวนักเลยหนังสือสุดสนุกที่หายไปพร้อมกับลายเซ็นที่อาจารย์เจียงให้กับฉันไม่เพียงแค่ถูกริบไปนะหัวใจเล็กๆบนนั้นคุณก็ไม่ยอมให้ฉันดู
อ๋อ
อ๋ออะไรล่ะ แฟนของผมมาหัวใจของคนอื่นได้ยังไงกันเน่ะ พูดจบหรือยังพูดจบก็รีบไปซะทนนายมานานแล้วคุณห้ามให้เขาอยู่กินข้าวเย็นนะ
ฉันไม่ได้เตรียม
วางใจเถอะฉันไม่ได้จะอยู่ต่อชูหลี่เจอกันคราวหน้านะ
<laughs>
เจออะไรห้ามเจอ วันนี้ไม่คิดเรื่องงานยอมกลับมาแล้วเหรอ
แล้วคุณอยากให้ฉันกลับมาไหมล่ะคะ
ผมไม่อยากเชื่อไหมล่ะ
ไม่เชื่อค่ะ
ยื่นมือมา
อืม
สองวันมานี้ในสายตาคุณ ผมเหมือนมนุษย์ล่องหนเลย
คุณยังให้ของขวัญฉันอีกเหรอ
ถ้าผมไม่แสดงออกอีกช่วงหมดโปรของเราคงกลายเป็นเลิกกันแล้ว
ไม่ใช่สักหน่อยนี่ช่วงรักร้อนแรงต่างหากอะ
คุณเคยเห็นช่วงรักร้อนแรงคู่ไหนคุยไม่ถึงสิบประโยคต่อวันบ้าง จูบก็ไม่ให้จูบ
ฉันไม่ได้ไม่ให้จูบนะเพียงแค่ไม่มีโอกาสนี่นาเห็นไหมมา ฉันเตรียมพร้อมแล้วอืม
ค่อยใช้ได้หน่อยนิยายสองสามบทที่ผมเขียนส่งให้คุณวันนี้ไม่เปล่าประโยชน์อืม
อะไรนะนิยายที่เพิ่งเขียนเหรอ
ผมเพิ่งส่งอีเมลให้คุณไงอืม
ฉันไปดูก่อนนะ
ปากไม่ได้มีไว้พูดสักหน่อย
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。